9999999
โอ้ normal เพชรไม่ชนะเลยวะ
กูไม่เคยชนะอะไรเลยฉันยังไม่ชนะใจเธอ
Ban a hero.
โจโจ้มันไปอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยอะ
เฮ้ยผู้หญิงว่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี1,300
1,300นี่กูปะ
ใช่ <laughs> เอ้ย เอ้ย
ไอ กูนี่ 1,300เลย
สวัสดี
ก็1,300เนี่ยกูก็เพิ่งเห็น
เราก็ตอบกลับดิแบบหวัดดี1,500
มันชื่ออะไรมอนสเต็มเหรอมอนสเต็ม
เต็ม
เอเพก
<laughs> จะไปรู้มันเหรอ
ขอไปกลางนะจ๊ะ
เอาเลยเจีย
มันว่า
เอาเลยเจีย
ได้เลย
ไม่เลือกไม่เลือกกันเหรอ
ให้1,300เลือกไปก่อน
ให้1,300เลือกเหรอ
อ่า
ให้1,300เลือกนี่เสือกูนี่คือตัวพลิกเกมนะ
แรนดอมไปสิครับ
อาร์เทอรี่เหรอ
โหดนะตัวนั้นน่ะเล่นดีๆโหด
เล่นยังไงเพื่อนไม่เคยเล่น
นั่นไงไปกดเพิ่มเพื่อนมาเลย
อ่ะเพิ่มเพื่อนนี่คือมันเกี่ยวอะไรกันวะ
ฮะ ฮะ
มันเกี่ยวอะไรกับการเล่น
เกี่ยว เกี่ยวอะไรอ่ะ
วิสเลเยอร์
ไอตัวนี้มันชื่ออะไรไออาร์เทอรี่ป่ะมันอัพเลยหนับเหรอ
นี่
โอ้
1 3แล้วก็2อัพได้หมดเลย
อ่า
อัพ 1แล้วก็อัพ3รัวๆให้มันไกลขึ้น
แล้วถ้าเป็น1 บวก1 บวกเหมือนซูบงซูเบสอะไรอย่างงี้ได้ไหมเพื่อน
แล้วค่อยอัพ 2ตอนเวล4 เวล1ก็อัพ1เวล2ก็อัพ3เวล 3ก็อัพ2 เวล4อัพ 3
อ๋อ อ๋อโอเคครับผมได้ครับผม
แต่เราก็ไปแนวนี้ซะแล้ว
ไหนมา random ตัวมารีป่ะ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 
เฮ้ยมีหญิงนะเว้ยจะรีเหรอ
อุ้ยสบายตอนนี้ขึ้นนิ่มเลยล่ะ
เล่นไปก็ชนะเปล่าดิเพื่อน
ชนะเล่นไปก็ชนะ
ชนะเล่นไปก็ชนะ
มันได้เว้ยมันได้
มามิดอนโหดขนาดนี้
เฮ้ยอย่าบูบี้เพื่อนเลย
ชนะตอนนี้นี่มามิดอนขึ้น 1,400 ไม่มามิดอนขึ้น1,400เลยนะตั้งใจเล่นนะบอกให้ ชนะพวก1,400เลยนะเว้ย
แน่นอน
เออเดี๋ยวนี้เขาฮิตเก็บ MMR กันแล้วเหรอ
ฮิตสิเพราะว่าถ้ายิงตกไปเรื่อยๆแล้วมันฝีมือมันจะไม่ขยับ
อ๋อแล้วให้โยนงี้มันจะเป็นอะไรบ้างเพื่อน
มันจะไม่
เนี่ยโยนปืน
โดนแบนเลยดิ
อ๋อ มันมีแบนด้วยเหรอเพื่อน
อุ้ยเดี๋ยวนี้ เด็กงองแงเยอะ
เอ้ยผมก็งอแงนะงอแงบ่อยเลยแบบร้านทีมไม่ได้ก็งอแงแล้วนะ
งองแงแล้วก็ออกเกมแล้วก็โดนแบน
เอ้ยแต่ดีนะผมงอแงแล้วผมไม่ออกเกม
ไม่ได้นานแล้วอ่ะ
ดูมาไม่ได้เป็นตัวอย่าง
ความบิดอนนะ
อะไรไอ้ปลาไหลไอ้ปลาไหลบินได้เนี่ยเหรอ
อุ้ยข้ามมาตอนนี้มันชนะ1,400 1,400เลยนะเว้ย
โอเคเพื่อน
โอ้ย
เฮ้ยรอ stack creep ดึง creep ไปพี่ก๊อตอ่ะให้เพชรได้เฉิดฉายในเกมนี้เฉิดฉาย
เออเฉิดฉายไป
เฮ้ย
เสียวเนี่ย
อย่าบอโต้ creep เพชรไป
อันนี้มันใช้ไงลูกแก้ว
ฮะลูกแก้วเพชรลัด creep ได้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเงินมันก็แชร์กัน
อ๋อ ไม่ต้องกดอะไรเนี่ย
ใช่ใช่ไม่ต้องกดมันลิงก์กันแล้วเนี่ย
โอ้
มันต้อง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มัน
ต้องวาง
มันไม่ต้องกดใส่ตัวแล้วเหรอ
ใช่ใช่
อ้าว
มันต้องวางให้ไอ้นี่ต้องวางให้มันก่อนจะถึงตัวพีเดอ่ะ
ชิบหายแล้ว
CM ไม่ต้องดีนายคียิงแม่ง
อัดแม่ง
อยู่ไหนออกมา skill มันดิ
มาแล้วมาแล้วไปหวานมา
ดึง creep ด้วยก็ได้นะ ดึง creep ชนเลน เฮ้ยดูโวสุดยอดเลยเพื่อนโอ้ได้ first ด้วยเพื่อนเก่งมากเลยครับ
มันฟุกไงฟุก วิธีฟุกนั่นแหละ
โอ้สุดยอดเลยเพื่อน ไม่น่าเก่งมากเลยอะเราอยากเล่นได้แบบนายมากเลยเพื่อน
ว่าไป
ต้องรีบขึ้น 1,500 ได้ก่อนแล้วไปเจอพวก 1,600แล้วไปตบมัน
อ๋อครับผมโอ้เราต้องชนะ 1,600 ให้ได้ก่อนใช่ไหมครับ ยอดเลยเพื่อน
ใช่ เพราะว่าสมัคร ID มามันก็ 1,500 แล้วไง
อ๋อแล้วเล่นนานแล้วเล่นนานไหมครับผมกว่าจะขึ้น 1,600 ได้นะครับ
ผมเล่นแต่ป.4
โหแล้วนายเล่นนานมากเลยดิเพื่อน เหี้ย
เป็นอะไรกันวะ
ไก่นะกว่าจะแบบมาตบไก่ไล่ตบไม่ได้นะต้องใช้เวลายันป.4
เรโวเก็บไป2ตัวแล้วเพื่อนนายเก่งสุดในทีมเลยอ่ะ เขาฆ่าโซโล่คนเดียวได้เลยอ่ะยอดเวลาดูดิ
ภูมิใจในตัวมึงมากเลย อ๋อมันยังตามอยู่ใช่ปะ
ตามอยู่ยังตาม
กว่าจะมาดึงไก่มาคิวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห นายเดินเกมโหดมากเลยครับเพื่อน สมแล้วที่อยู่กลางอ่ะ เฮ้ยอย่าไปเดินติดกันเดี๋ยวมันสตาร์ทแน่ มันโดดกูแล้ว skill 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 ดัก skill ดัก
อยู่ไม่มี mana ไม่พอ
จบแล้วเอาสักตัวดิเอาสักตัวดิ
เฮ้ยแม่งเสกว่ะ ถ้าสามทำอะไรได้เนี่ย ถ้าพุ่งไปแล้วอ่ะ
พุ่ง slow มันไง
สวย อ๋อยัง slow ได้ เอาดิเอาดิสวย
เฮ้ยพี่กรณ์ลาเพชรป่ะโอ้จบละจบละโยนเกม
เอาไอ้เหี้ยกูก็กลัวมึงตายเนี่ยไอ้เหี้ย
ไงเพื่อนเราก็ฆ่าได้แล้วเพื่อน
จัดมัน
ดูข้างล่างเขาดูเดือด วันนั้นดึงแม่นมากเลยเพื่อน
โอ้ยตกสองอย่างงี้
เราเล่นเดโวเราดึงไม่เคยโดนเลยเพื่อน
ว่าไป เอาเฮ้ย มึงไม่อยู่เนี่ยกูถอยก่อน
มันวาร์ปแล้วมั้งเพื่อน มันตัดไม้แอบแล้วเพื่อน
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันหลบกูได้ไงอะ
You serious?
มัน วาร์ปกลับบ้านไปแล้วเพื่อนก๊อตดึงคลิปดิ
มันล่องหนเหรอ
ดึงคลิป
มารอคลิปอยู่
เตรียมล็อกได้ไหม
นี่เอา
ฮะ
มาละ
อ๋อดึงคลิปเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ให้ ให้ดึงคลิปชนเลนไม่ทันแล้ว
ผู้ชม
ไม่ทันแล้วทัน
เนี่ยดูดิ
อ๋อไม่ทันเลยเว้ย
ป่ะออสอันนี้ stack creep นี่
สู้ๆนะ สู้1,400
โอ้ยอดเลยเพื่อน ไอ้ได้วัวเดินเกมดีเนี่ย ไป 5-0 แล้วอะ
สวย
เนี่ยคลิปโผล่แล้ว
ถ้าตั้งใจเล่นเนี่ย1,400มันก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม
โอ้
1,400อะไรวะ
เดี๋ยวเราจะขึ้น 1,400 ให้ได้เลยเพื่อน เพชรมีตีและเท่าเอาวิสเลเยอร์
เห็นไหม
โอ้นายเดินไล่คิวเลยอ่ะเพื่อนสุดยอดเลยอ่ะ
เฮ้ยอีนี่วิ่งแล้วอีนี่ เอาละเฮียละเฮียละเฮียละอย่างเงี้ยเฮียละ โอ้ยอีนี่
Serial killer.
โอ้โห
เฮ้ย
ฮีโร่เราเดินเกมหนักไง
บนไหวใช่ไหม
ไหวอยู่เพื่อน
ได้เลยจะได้สนุกกับร่างต่อไป
ได้เพื่อนสบายสบายเพื่อนเอาเลยเพื่อน
กูต้องเล่นบทนี้ไปก่อนนะบทเต็มมีใบอ่ะ บนหายอ่ะ
ยังไง
ต่อมาแล้วมาแล้ว
เป็นตีวิสเลแล้ว
เฮ้ย
เอาเลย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 
เอาเหรอ เอาเหรอ
แค่นั้นน่ะ
ในป้อมเลยเอามาในป้อม
โอ้ข้างล่างสุดยอดเลยอ่ะโอ้โหในป้อมเลยอ่ะเพื่อนเอ้ยตีนมาแล้วเพื่อนเอ้ยถอยไปเพื่อน
เอ้ไอ้นี่หายตัวเก่งมันหายอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยไอ้เป็กมันมาเดินบนเหรอเพื่อน
กลับดีกว่า อะไรดีวะ
เฮ้ยพี่เดอะไรนะเฮ้ย
พีเดเตอร์มันตายเพื่อน
เอ้ยระวังนะ
ก๊อตไปไหนอะเพิ่มเลือดเหรอ
คิดถึงกระโดด
ไอเนี่ยมันหายตัวเก่งมากเลยนะ
เออ
งงเหมือนกันมันใช้โปรป่าวะเนี่ย
เฮ้ยโปรเลยเหรอ
มันหลบเก่งเพื่อนมันหลบ
ชิบหายแล้วไงทัวร์ชิบหายแล้วตอนนี้ เออชิบหายเลย ไม่เอาไม่เอา
กระทืบ
ร้อยเพื่อนตายห่าเลยเพื่อน อยากได้วอร์ดหน้าป้อมเหรอพี่ก๊อต
เออ วอร์ดหน้าป้อมคืออะไรวะเอาวอร์ดมาวักหน้าป้อมมันเอ้ยหน้าป้อมมันนะ
ใช่ใช่
You do as your master
อยากได้วอร์ดตรงเนี้ย
อ๋อ
ปักตรงนั้นมันจะเห็นหมดเลยไง ฟรีอะฟรีฟรีจัดจัด
โอ้โหเฮีย เกมล็อกได้ป่ะ
นี่ไงนี่ไงมันมาแล้ว
โอ้ยเชี่ยปั๊บ ขับบ้านเลยเหรอ เฮีย
ขาบ้านได้ยิงไกล
เฮ้ยเฮียแล้วไง
สวย
จากผิดทิศ เรียบร้อยเพื่อนตีนไปแล้ว
มาแล้วนะมาแล้วนะ
โอเคโอเค
เกมตี
ไหนอะ
มาได้ไหมมันบิดอน เก็บมัน
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
รู้อ่ะ
มาเร็วมาเร็ว มันรู้ก็รู้ไปเร็วช่วยกูให้ทันเร็วกูตายหาแล้วยุ่งนะ
สวย
ตีไปแล้วตีไปแล้วตีไปแล้ว
เอ้า คุยอะไรมึงอะ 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 คุยอะไรมึงอะ
เฮ้ยล้านกันหมดเลยว่ะจบแล้วจบแล้วโยนแม่ง
ใช่เหรอ
ออกกระทาฟ้ามาเลยมันจะได้คุมมันติเพราะว่าอันติไมมิดอนมันตีกระจายไง อันติไมมิดอนมันตีกระจายก็แต่ว่ามันตีใกล้แต่มันตีแรง เพราะงั้นออกมามันดี
เฮ้ย
เฮ้ยอาร์ตอรี่โดนเว้ย มีติว่าอาร์ตอรี่ลุยมันเพื่อน
ไม่มี30 วิ30 วิ
จับมันอย่าไปกลัวอย่าไปหยอง
หายตัว
ยิงอยู่เพื่อนยิงอยู่ยิงอยู่เพื่อน
โอ้โหเนี่ยเล่นโหดมากเลยนะอาร์ตอรี่อ่ะ โหดมาก
สุดยอดไปเลยเพื่อนโอ้โหนายกินเยอะมากเลยเพื่อน
อิช อิช
โหดแบบนี้ไม่มีอีกแล้วล่ะอ่ะฮะ
สุดยอดเลยอะเพื่อน นายเล่นเก่งมากเลยเพื่อน ชอบนายมากเลยเพื่อน
ขอกินสักตัว
กำลังเดินเล่นอยู่ในน้ำ
พี่ก๊อตก็ขึ้นเป็นนี่เนี่ยเป็นกระทาฟ้าสบายแล้ว เอาแล้วก็ออกกระทาฟ้าให้เพชรด้วยก็ดีนะ จริงๆคือแผนให้ออกกระทาฟ้า
เราไปเอาป้อมล่างเดี๋ยวนะหาเงินหาทอง
ได้เลยเพื่อนเอาเลยเอาเลย
ฮะ มึงใครเนี่ย
เชี่ยเนี้ยเพื่อนอย่าฆ่านะเพื่อน ตกว่ะกระตุกว่ะ
เออ
มันจะตายแล้วเพื่อน
คุณจะเข้าใจหรือไม่ เขาจ้องจะเล่นคุณ
สวย
ก็ปล่อยเมาส์รอความตายได้เลยบื้อ
แกทำร้ายเพื่อนฉัน
อันตีใส่พีดีพี่โออันตีใส่มัน
แกไม่รอดแน่
อันตีใส่พีดีพี่โออันตีใส่มัน ตีเลยนะเฮ้ยอีนี่เอาอีนี่เอาอีนี่
ดันเลยดันเลย
เอามัน อีนี่
สบายนะ เกมนี้ ยืนยิงอย่างเดียวว่ามีคนค้ำเยอะแยะเลย
ยื้อได้ป้อมนี้ป้อมนี้กลับแล้วถอย
เทียบปลั๊กหลุด
ถอยแล้วกลับได้ไหมอะเพื่อน
ได้หมด
กลับก่อนแล้วเพื่อน
ได้แล้วกลับไปกันเลยดีแล้วมันถูก ถอยแล้วครับถอยครับ เฮ้ยมันหายไปไหนอะงง
ฟาร์มดีกว่า ปล่อยให้เพื่อนเขาไล่ฆ่ากันไป
โอ้ โอ้ยช่วยได้ไหมเนี่ยตายหาละชีวิต
ตายหาแล้วชีวิต
โอ้โหงานงอกแล้วงานหยาบแล้วทีนี้ มาออกกันดีๆเลยตรงกลาง
ได้ดิเพื่อนมาดิ
ไม่ชินจริงกันเนี่ย
หืม อะไร
ก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ hon
<laughs> เดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชิน
ไม่ชินเว้ย
แต่เมื่อคืนไปเล่น normal มาแทบไม่กระตุกเลยนะเมื่อคืนอะ
ลุยป้อมกลาง
เสามีเสามังกรเนี่ยหน้าตาเหมือนกูเลย
ป้อมกลาง
ใช่ใช่เสา sapphire อะ
ป้อมบนมันหวานไปแล้ว
บนหวานหมดแล้วอะกลางก็ได้นะกันกลางก็ได้
ใช่บนมันหวานแล้วหนีไปกลางเฮ้ยเอาไอ้เนี่ยเอาไอ้เนี่ยพี่เอ็มล็อกกันไหมเนี่ย
ต้องใส่มาด้วยกันมั้งเนี่ย
มั้งน่าจะใช่ ไม่รู้แต่กูจะฟาร์ม <laughs> เกมนำแล้วเราต้องฟาร์ม ฟาร์มยังสบายใจ
สวยรอดอยู่
ป้อมกลางเออสวยอาทิตย์นี้ดันบนไปเลย
ดันอยู่ครับเพื่อน
เดี๋ยวกลาง ใช่ใช่สวยงาม
เราทำดีแล้วใช่ไหมเพื่อน
ทำดีมากฝึกวิธีขึ้น1,400
And I gotta tell you, it was perfect. Perfect. Everything, down to the last minute details.
โอเคครับผม
เฮ้ย 1,400แล้วป่ะ
เพราะว่างั้นนะ เออ เออเอ้ามึง1,500อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไปช่วยแล้วตีป้อมกลางไปเลยเดี๋ยวไปช่วย
ปล่อยเมาส์แล้วเพื่อน PK ว่ะวิทเล่ PK ว่ะ
หายตัว
มัน skill หมดไปแล้ว ไม่ต้องนะถอยถอยเลยถอย มีใครซ้อนได้มั่งอ่ะไม่ทัน
เดี๋ยว
แดกหัวสวนคืนแล้วจังหวะนี้ดึงวิสเลกลับมาไม่ทันตายก่อน
โอ้ย
โดนแล้วเหรอ
ใช่ใช่เอ้ย deny ป้อมหน่อยเดี๋ยว เอ้ยพี่ก๊อต deny ป้อมกลาง
ดีนายไปเลยดีนาย
Don't touch my tower.
มันห้าวเหลือเกินอ่ะเราต้องเอามันซะหน่อย
เอาเฮ้ยทำไมเพื่อนยืนนิ่งเลยอะ
เอาดิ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 
อืม
หายตัว
เออแต่ ตรงนี้ตรงนี้ ตึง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 
เราต้องกลางเล่นเลยนะเพื่อนนะ
สุดยอดไปเลยอะเพื่อน
อืม
สุดยอดไปเลยอะเพื่อน
เตีย
เอาไม่ได้แล้วล่ะกลับดีกว่า
ทำไมเคฟมันไม่ถึกเหมือน RV เลยวะแม่ง
อ้าวไอ้นั่นก็เล่นด้วยเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวต่อไปไปขึ้นของ damage ดีกว่า เวทเมดมาละ
หายตัว
มันเดินมาแจกเหรอ
เรียบร้อยเพื่อนน่าจะเดินมาแจกมันสู้ไม่ได้แล้วเพื่อน
ผมเดินมาแจกเลยอะ ป้อมปลายาว
โอ้โอ้โอ้ยิงไม่โดน
เอามันพี่เดียเอามันอย่าไปกลัวอย่าไปหยอง
โอ้โอ้
โอ้โห
โอ้โห
ชิบหายแล้วไงเฟรม
เอไปเก็บหลังอะเพื่อน
อย่าเอาในป้อมถอยถอยเฟรมถอยอย่าในป้อมไม่เอาไม่เอา
เพราะว่ามันน่าจะมาด้วยกันมั้ง3 คน
สามคนเลยเหรอ
ไอ
แต่เห็นมันเรียกแต่
หรือว่าตัวจริง
หลอดด้วยปะ
เลม ไม่เห็นมันเรียกแต่ไอเลมไอเลมมัดอะเอ้ยไม่ใช่มันเรียกแรมเพจป่ะเออเรียกแต่แรมเพจ
แรมเพจ แรมมัด แรมมัดนั่นมัน LOL
รู้สึกแรมเพจจะชื่อเอ็ม
เฟรมล็อกได้ปะเฮ้ยแล้วไง เฟรมล็อก
เรียบร้อยเพื่อนตีนเตะอัดต้นไม้
โอ้โหเหี้ยจริงๆนะไอ้ตัวเหี้ยนี่
หมดแล้วมันไม่ยิงอะ
ทำอะไรไม่ได้
โอ้โหดูมัน
ไม่ไปเข้า
เสร็จแน่
เรียบร้อยปล่อยเมาส์อะจังห้วะเนี้ย
โอ ยเกือบรอด
อ๋อไม่ได้วอล์กนี่หว่า PK
นี่ไง
เอาไปเอาป้อมบนย้ำดีกว่าน่าจะแตก
ไอ้เหี้ยยิงติดคีป
มันจะรอดอยู่แล้วเอ้ยมันจะตายอยู่แล้วนะจะได้นะ
เฮ้ย
โอ้ยิงติดคีปเลย
โดนแม่งชามตายเลย
จบเลย
เห็นเดโวล่างนี้แล้วนึกถึง สมัยมัธยมเลย
มันหวานไว้ตรงนี้
ลังเก่าลังเก่า ออกตัวทองก็ได้นะเล่นสายตีมั่ง
เอาพีเดียมาช่วยก่อนนะ
แกไม่รอดแน่
อืม อืม
ตัดด้วย
กูโดนแล้ววะ อืม อืม อืม
โอ้งี้ก็ขึ้นได้เลยเดี๋ยวมันเกิดอ่ะ
ก็ต้องแลกอ่ะอุ้ยตายว่ะเฮ้ยไม่ตาย คิวจะโดนสเปลเผาตายซะแล้ว
โอ้โหจะดึงซะหน่อยแม่งเสียวเซี่ยวอีกแล้ว
<laughs> เอ้ยมันตายหมดแล้วอ่ะจบแล้ว
ได้ป้อมแล้วไงต้องได้ป้อม
เอเปกแม่งรอเข้าหลัง ศาสตร์จะยืนฟรีแบบเท่ๆ เอาคีปติด ได้กลางต่ออีกทางอ่ะ
สวย
กลางต่อกลางต่อ กลางต่อเลยลุย
ไอ้เหี้ยปัก
เฮ้ยแต่ป้อมยังอยู่อยู่เลย
แทงเลยลุย
ไม่ได้แล้วป้อมยังอยู่ไม่ได้แล้ว
เอาแม่งอะไรเนี่ย เหี้ยละโอ้โห คุณดึงมันมาฆ่ากูหรือวะเนี่ย
เอ้ยสวย เอ้ยเหี้ยปักหลุดอีเวน
โอ้
Hello, motherfucker.
โอ้พี่เดมาพี่เดมา
โอเค
ถอยก่อนถอยก่อนไม่ไหวนะถอย
มันมีดัดว่ะไม่อยากไปเล่นกับมันอ่ะโดนโดดนี่ตาย
นี่เดาคองก่อนแล้วค่อย
อะไรใครอยากได้ตีเลยเพื่อน เดี๋ยวช่วยตีให้
ได้เลยอยากได้เดี๋ยวไปตี เฮ้ยปล่อยหมาไปดูแล้วมันต้องมีตัว ต้องมีตัวแน่ๆ
เฮ้ย ไม่มีว่ะ น่าจะอยู่บ้านมันอ่ะ
เฮ้ยหมาโฉบแล้ว
ออดวูฟไป
อยู่ในป่าเพื่อน
อยู่ในป่านี่แหละป่าแน่นอนนั่นไงนี่ไอ้เนี่ย
โอ้พี่เด โอ
โอ้เหี้ย
้ ตีนมาว่ะ
เอาอีนี่ก็เลยเนี่ยหลับจังเลยอะ
แดกแล้วเพื่อนเอ้ยทุยยิงแล้วเพื่อน
ดอกทองเนี่ย เอาทองเดี๋ยวไปขึ้นเลยขึ้นเลยไม่ต้องตายแล้วอีนี่ตายขึ้นเลย
ไปดิไปไปเพื่อนไปเลยเพื่อน
ไม่ต้องทองไม่ต้อง ขึ้นเลยขึ้นเลย
อยู่ล่างนี้ไปก่อนแล้วกันไอ้เหี้ยเลือดเยอะ
ยิงห่างๆอย่างห่วง
ไอตัวนี้ไม่อยู่สบายละ
ๆโอเคครับพี่โอเคครับ
โอเคพี่โอเค โอเคเลย
<laughs> ใครไม่รู้กูมั่วไปก่อน
เหมือนมาด้วยกัน เฮ้ย
จบแล้วเพื่อน
เฮ้ยมันเขาเกิดเหรอวะมันเขาเกิด แทงเลยแทง
แกทำร้ายเพื่อนฉัน แกไม่รอดแน่
20 วิ
เอาเลยเพื่อนยิงอยู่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 เพื่อน
อุ้ยสวยสวย
เอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อน
สวยงามสวยงาม สวยงามมากโอ้ยอีนี่เกิดแล้วอีนี่เกิดแล้วเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอตีป้อมเลย ตีป้อมเลยเดี๋ยวรอกลับให้
จะยอมไหมเนี่ยเมื่อกี้เห็นแวบ
เสร็จแน่ หายตัว
เอาแม่งแล้วไอ้นี่ ได้ป้อมแล้วได้ป้อมแล้ว
ยิงฟรีห่างๆเลยเพื่อนจังหวะเนี้ย
ในป้อมมันก็ต้องเป็นของเราอะ
ยอดเลยว่ะเพื่อนโอ้
สุดยอดเลยใช่ไหม
ยอดแล้วครับผม
แล้วป้อมเหนือนะ
โอ้สุดยอดเลยครับ
จบแล้ว
อ๋อเอาไปเลยครับ1ไลค์เอาไปเลยครับผมสุดยอดเลยครับ
โอ้สุดยอดมาก
ได้เลยเพื่อน
ขอให้ขึ้น1,500 1,600ไวๆนะ
โอเคครับผม
จะตามตี้ใหม่
ครับผม
ๆว่างั้นก็ได้
<laughs> โอเค โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมไปเจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ นี่ครับไป